สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวน้อยทุกคนด้วยครับผม สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมช่องบ่าวน้อยพาเลาะนะครับผมช่องที่หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาเนาะครับผม มื้อนี้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะก็สิพามาใส่ตุ้มดักปลาไหลเด้อครับผม ไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับว่าเฮาได้เหยื่ออิหยังมาใส่มื้อนี้เนาะครับผมไปเลยครับผมเฮาก็จะเป็นหอยเชอรี่เด้อครับผมเฮามาลองเหยื่อใหม่เนาะครับ แต่ว่าใส่โครงไก่เท่านั้นก็ได้อยู่ครับ มื้อนี้เฮาก็มาลองเหยื่อเชอรี่ลองเบิ่งเนาะครับผม FC ท่านหนึ่งที่ว่าขอให้เบิ่งเหยื่อไส้เดือนใส่ให้เบิ่งแหน่เนาะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ไส้เดือนหายากเนาะครับพี่น้องครับผมต้องไปซื้ออยู่ตลาดครับ ถุงละ20 บาทครับรอบเฮาตั้งว่า13อันบ่คุ้มครับผม ลองเอาเหยื่อหอยธรรมชาติเฮานี่แหละครับหาเหยื่อที่หาได้เนาะครับผม มื้อนี้ก็ลงตุ่มแค่13หลังเด้อครับนี่ครับตุ่มที่เฮาใส่เนาะครับผม อันนี้ผมจะใส่ทีละหัวเด้อครับเพราะว่ามันบ่หลายครับพี่น้อง อันใดหัวใหญ่ก็สิใส่ หัวเดียวเด้อครับ อันใดหัวน้อยก็สิใส่สองหัวเนาะครับผม เพราะว่าเหยื่อเฮาหน่อยเนาะครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปเลยครับผม ถ้าอันใดหัวใหญ่นี่ครับหัวใหญ่เฮาก็ใส่ลงเลยเด้อครับผมนี่ครับ ไปครับผมจะใส่ให้เบิ่งจักหลังสองหลังเนาะครับผม ไปเลยครับพี่น้องครับผม สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเช้าเนาะครับผม สิพามายามตุ้มดักปลาไหลที่แซ่ ว่านนี้เด้อครับผม ไปครับผม หลังแรกเฮาเนาะครับ ใส่อยู่นี่เด้อครับผม นี่ครับ ก็ฝนตกแฮงนะครับเมื่อคืนนี้ครับ นี่ครับ โอ้ เขาครับผม ตัวหนึ่งครับ เขาแล้วครับผม ตัวหนึ่งครับผม เหยื่อหอยนะครับ หอยเชอรี่ครับ ครับผมอีกหลังหนึ่งก็อยู่นี่เนาะครับ หลังนี้บ่เข้าครับ หลังนี้บ่เข้าเนาะครับผม หลังหนึ่งนะครับผมหลังหนึ่งเขาก็อยู่นี่นะครับ โอ้โห สองตัวเลยครับผม สองตัวเลยครับ สองตัวเลยครับผม หลังสุดท้ายหลัง เขาใส่อยู่นี่อีกหลังหนึ่งนะครับผม นี่ครับ โอ้เบาเลย เบาเลยครับว่าถือครับ ลุ้นกันเลยครับ โอ้ โอ้ ลุ้นกันเลยครับผม โอ้บ่เข้าครับ บ่เข้านะครับ ครับอีกหลังนึงนะครับผม ได้ปูครับปูตัวนึงครับ ครับหลังหนึ่งที่ใส่ไว้เบิ้งหมู่บ้านนี้นะครับผม เป็นยังไง โอ้บ่เข้าครับพี่น้อง บ่เข้าเลยครับผม บ่เข้าเลย เดี๋ยวจะมาสรุปยอดให้เบิ้งนะครับผม ใส่ตุ่ม13หลังเนาะครับผมก็ได้ปลาไหล3ตัวครับพี่น้องครับนี่ครับ ใส่ใหญ่อีกแล้วครับพี่น้อง ครับ ได้3ตัวครับ เหยื่อหอยเชอรี่นะครับผม เหยื่อหอยเชอรี่นะครับนี่ครับ ครับเหยื่อหอยเชอรี่ครับผม นี่ครับใส่รอบ13หลังนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวน้อยพาเลาะแน่เด้อครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่เด้อครับผม ก็ยังจิ ช่องก็ยังบ่เติบโตปานใดก็ ฝาก พี่น้องทาง YouTube ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแน่เด้อครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำแน่นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดหัวใจให้ผมนำแน่เด้อครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผม เจอกันคลิปต่อไปเนาะครับ สวัสดีครับ